ครับช่วงนี้ชาวอโศกเราก็ไปช่วยรับขวัญชาวใต้นะครับเป็นครั้งที่สามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไปดูกันว่าเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
ขณะนี้ดิฉันรุนฟางรวงทองอยู่ที่วัดหาดใหญ่สิตารามค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้เช้าวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวกองทัพธรรมได้มาตั้งศูนย์ซับขวัญชาวใต้ครั้งที่ สาม อยู่ที่วัดหาดใหญ่สิตารามค่ะ บรรยากาศเช้าวันนี้เองนะคะ มีความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวกองทัพธรรม คือมีการประชุมร่วมกันระหว่างท่านสมณะ และก็คณะผู้ประสานงานหรือว่ากองทัพหน้าของชาวกองทัพธรรมนะคะ เพื่อร่วมกันกำหนดนโยบายทิศทางการทำงานในการร่วมกันซับขวัญชาวใต้ครั้งที่สามค่ะ นโยบายที่ออกมาจากการประชุมในวันนี้นะคะก็คือ เราจะทำตามกำลังที่มี เราจะทำเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ เราจะมาเพื่อปลอบขวัญ มาเพื่อรับฟัง มาเพื่อแบ่งเบาความทุกข์ มาเพื่อให้กำลังใจค่ะ เพราะว่าความเดือดร้อนเสียหายของพี่น้องประชาชน ชาวหาดใหญ่และบริเวณใกล้เคียงนี้มีจำนวนมากและเป็นบริเวณกว้างนะคะ พี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวค่ะ สำหรับภารกิจในวันนี้เองนะคะ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวกองทัพธรรมจะไปร่วมกันแจกผ้าห่ม ข้าวสารและสิ่งของอื่นๆ ที่บ้านของคุณอาคำนึงนวลมณีนะคะ อยู่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้เองก็จะมีท่านสมณะไปร่วมให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ญาติธรรมชาวกองทัพธรรม เพราะว่าที่นั่นก็น้ำท่วมหนักหนาสาหัสนะคะ สิ่งของข้าวของที่จะใช้ในการดำรงชีพนั้นประกอบอาชีพนั้นหายไปกับน้ำหมดเลยค่ะ และในวันพรุ่งนี้วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันดินโลก ชาวกองทัพธรรมจะไปร่วมกันทำความสะอาดวัด และโรงเรียนบางศาลา ตำบลควนลัง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งที่นั่นก็เดือดร้อนมากเหมือนกันนะคะ ถูกน้ำท่วมสูงเลยทีเดียวค่ะ และในวันที่ หก วันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ธันวาคม ชาวกองทัพธรรมจะร่วมกันทำความสะอาดที่วัดโคกสมานคุณ ซึ่งหากท่านใดจำได้นะคะ วัดโคกสมานคุณ เมื่อครั้งที่ชาวกองทัพธรรมมาร่วมกันซับขวัญชาวใต้ครั้งที่สอง หลวงปู่สมณโพธิรักษ์ท่านก็พาชาวกองทัพธรรมไปพักที่วัดแห่งนั้นนะคะ ในตอนนี้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมหนัก พื้นที่ของวัดนั้นสกปรกเลอะ รกเรอะเกอะกลังนะคะ ชาวกองทัพธรรมก็จะไปร่วมกันทำความสะอาดวัดโคกสมานคุณค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวหรือว่ามติที่ออกมาจากที่ประชุมของชาวกองทัพธรรมในเช้าวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่จะเดินทางมา ชาวกองทัพธรรมบอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาร่วมสมทบและผนึกกำลังกันที่วัดหาดใหญ่สิตาราม สามารถมาได้เลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ และหลังจากนั้นค่อยว่ากันไป อันนี้คือมติที่ประชุมในเช้าวันนี้ค่ะ
ก็นอกจากกำลังของข้าวของที่นำไปช่วยแล้วนะครับ เราก็มีกำลังของกายกำลังของใจไปช่วยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพของการไปช่วยโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็ไปทั้ง ศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะครับ ก็เป็นนักเรียนศิษย์เก่าของเรา สมณงสมณะของชาวเราชาวอโศกก็ไปช่วยกันนะครับ ชาวราชธานีอโศกเราก็เตรียมตัวไปสมทบอีกนะครับ เจริญธรรมครับ